สิเชื่อบ่เชื่อ นี่คือความจริง นี่คือความจริง การให้นะมันทำให้เฮามันมีความสุข บ้านเกิดอีสานบ่เจ้านะครับ หลังนี้เลย เป็นบ้านเกิด แต่ว่าบ่แม่นหลังนี้นะ หลังนี้เพิ่งสิสร้างเมื่อปี 2532 สร้างก่อนอีสานบ่เจ้าไปสอบตำรวจ 1 ปี ก่อนสิมีหลังนี้เป็นหลังน้อยๆ สี่เหลี่ยมเอาเจาะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ไอ้ใส่ใบตอง ใบตองกงเป็นฝาแอ้มบ้านนะครับ อันนี้คือความต้นทุนต่ำมาตั้งแต่เกิด เข้าไปเบิ่งด้านในและด้านบนว่าสภาพเป็นจั่งใด เปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยหลังจากที่แม่เสียไปนะครับ ก็นี่ก็สิเพิ่งเฮ็ดเมื่อ 4-5 เดือนนี่เองนะครับ พวกพื้นพวกอันนี้นะครับ แล้วก็สิขึ้นไปเบิ่งด้านบน บ่ปิดบ่บังอิหยังกันนะครับ แบบเปิดเผยเลยนะครับ ด้านบนก็สิโล่งเปล่า บ่มีสมบัติ บ่มีอิหยังทั้งสิ้นนะครับ ก็แค่จั่งซี้แหละนะครับ ตามสภาพ อันนี้ก็แค่ไม้อัดเอามาทำฝานะครับ ตั้งแต่กี้ สภาพนี่เลย ผุพังเบิดแล้ว <laughs> นี่แหละ โอ้ เนาะ นี่คือสภาพความเป็นจริงนะครับ อีสานบ่เจ้าทำงานราชการคนเดียวในครอบครัวนี่นะครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดได้เรียนหนังสือ โดนบีบมาตั้งแต่น้อยนะครับ บ่ว่าสิบีบด้านเศรษฐกิจ ด้านความเป็นอยู่ ด้านสังคมรอบด้าน โดนบีบเบิด พยายามหนีจากความจน พยายามหนีจากสังคมรอบด้านที่เขากดดันเฮาอยู่ให้ได้ ก็นี่คือแรงผลักดันของเฮาที่เป็นมาตั้งแต่เกิด เป็นมาตั้งแต่น้อยนะ สิเชื่อบ่เชื่อ นี่คือความจริง เป็นคนที่เชื่อว่าทำดีต้องได้ดี ซอยผลัก ซอยยู้ ซอยดัน ให้ชีวิตอีสานบ่เจ้าประสบผลสำเร็จ อาจสิบ่มากมายอิหยัง แต่ก็อยู่แบบบ่ลำบากเท่าใดนะครับ ครับ อีสานบ่เจ้าเชื่อว่าจั่งซี้อีหลี คือทำดีมันต้องได้ดี อาจสิเป็นเพราะเฮาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่น้อย ตั้งแต่จบ ป.6 ก็บวชเอานะครับ บวชเรียนอยู่ 9 ปี ชีวิตครอบครัวอีสานบ่เจ้าลำบากมาตั้งแต่เกิด ลำบากมาตั้งแต่น้อยทั้งครอบครัวเลยนะครับ ก็ด้วยอาจสิเป็นผลบุญอิหยัง ถึงสิส่งช้า ส่งถึงตอนที่เฮาอายุเยอะแล้ว อายุแก่แล้วก็ยังดีที่เฮายังมีคำว่าบุญซอยยู้ บุญซอยดัน ให้ประสบผลสำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นผลสำเร็จสิเกิดได้ก็ต้องอาศัยความอดทน ความขยัน ความมุมานะ บ่ท้อบ่ถอย ต่อกะ งานที่เฮาสิเฮ็ด งานที่เฮาตั้งใจ อันนี้ต้องเป็นตัวหลักสำคัญนะครับ เพราะว่าอันนี้เกิดมาแล้วบุญบ่ว่าอิหยังก็สิซอยยู้ซอยหนุนเฮานะครับ อันนี้คือความเชื่ออีสานบ่เจ้าเป็นมาจั่งซี้ตั้งแต่เกิด รู้ตัวเองมาตั้งแต่เกิดว่าเฮาต้นทุนมันต่ำ ก็เลยบ่ใคร่นั่น ก็เฮามาถึงจุดนี้ได้แล้วก็เฮาถือว่าสบายอยู่ระดับหนึ่ง ก็พยายามแบ่งพยายามปันนะพี่น้อง บ่ได้เหนียวบ่ได้ขี้ถี่อิหยังเลย แบ่งปันเพื่อให้คนอื่นได้อิ่มปากอิ่มท้อง เพราะว่าอีสานบ่เจ้าก็รู้ซึ้งดี เวลามันบ่มี มันอึด มันจนเนี่ย มันทางตันอีหลีนะครับ บางคนตามที่อีสานบ่เจ้าเป็นมาตั้งแต่น้อย การให้นะมันทำให้เฮามันมีความสุขนะครับ บ่ได้โลภ บ่ได้นั่น แบบว่า อันนี้กูก็สิเอา อันนี้กูก็สิเอา อันนั้นมันทุกข์นะครับ ถ้ารู้จักคำว่าให้นี่ เฮาสิ โอ้ บ่แม่นว่าแต่เฉพาะคนรับนะครับ คนให้นี่แฮ่งมีความสุขมากกว่าคนรับเป็น 10 เท่า ถ้าผู้ใดบ่เชื่อ ถ้าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเนี่ย ลองทำเบิ่ง สิรู้ซึ้งว่า สิรู้ดีว่าการให้นี่คือความสุขที่สุดยอด